สปอยยาววันพีชในตอนที่1027นเะครับเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของคิงและโซโลนั้นเกือบตายกับการโจมตีที่โคตรรุนแรงเลยของคิง สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Over Re v i e วิกันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนขับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่1027นะครับซึ่งในตอนนี้จัดหนักจะเต็มนะครับแล้วก็สนุกแน่นอนหากใครนั้นนะครับไม่อยากจะพลาดความสนุกความมันเหล่านี้นะครับเหมือนเดิมเนาะอย่าลืมกด u b s c r i b ้และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่าโดยเริ่มตอนของมังง จะเปในการต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่เนโกมามูชินั้นได้รับชัยชนะนะครับเหนือนะครับเจ้าเปรโรเปโรนะครับดยในตอนนี้เนโกมามูชินั้นนะครับได้คืนร่างเดิมของตนเองแล้วหลังจากที่เป็นร่างซูลองก่อนหน้านี้นะครับและเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะซึ่งวิธีคืนร่างนะครับของเนโกมามูชินะครับก็มีการเปิดเผยแล้วครับโดยการที่เขานั้นนะครับใช้มือของตนเองนะครับปิดตาเอาไว้นะครับเพื่อไม่เห็นแสงจันทร์ด้วยน้องแครอทนั้นนะครับดูเหมือนว่าเธอจะดีใจนะครับแล้วก็เขา มาก่อนะครับในตัวของเนโกะมามูชินะครับแล้วก็มีวานด้านะครับเดินเข้ามาสมทบด้วยนะครับซึ่งแน่นอนในบริเวณนั้นก็จะมีนะครับเจ้าเปรตเปโรนะครับนอนสิ้นสภาพนักศึกษานะครับด้วยความพ่ายแพ้นะครับต่อทางด้านของเจ้าเหมียวเนโกะมามูชิด้วยเนโกะมามูชินะครับทำการเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นวานด้าและก็แครอทนะครับให้ระวังนะครับผักมองแสงจันทร์แล้วก็นะครับเดี๋ยวจะกลายร่างเป็นร่างซูลองนะครับซึ่งมันก็ฟิลแบบว่าเดี๋ยวจะเปลื่งพลังซะเปล่าๆนะครับซึ่งเนโกะมามูชิก็บ มันต้องเหียผลบางสิ่งบางอย่างแน่นอนที่พระจันทร์นั้นนะครับได้กลับมาศาสสองอีกหนึ่งครั้งซึ่งอาการถูกตัดไปนะครับเป็นภาพกว้างนะครับให้พวกเราได้เห็นนะครับโดยจะเป็นตัวเกาะในงาชิมานั้นนะครับลอยอยู่บนฟากฟ้าและมีก้อนเมฆนั้นนะครับค่อยๆนะครับแยกตัวหรือว่าแตกตัวออกจากกันโดยในตอนนี้ยามาโตะนะครับแล้วก็โมโมโตสุเกตนั้นนะครับพวกเขานั้นนะครับเฝ้ามองไปบนท้องฟ้านะครับแล้วก็ลูฟี่กับไคโดในตอนนี้ก็กําลังนะครับที่จะต่อสู้นะครับเพิ่มต่ออีกหนึ่งยก เมื่อยามาโตะนะครับเห็นภาพนี้นะครับเธอนึกขึ้นได้นะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เธอเคยนะครับได้อ่านมาก่อนนะครับจากบันทึกการเดินทางของคุสกิโอเด้งโดยเธอได้บอกเลยแหละครับว่านะครับเธอนั้นนะครับได้เห็นจากบันทึกการเดินทางว่าการปะทะกันระหว่างโรเจอร์กับนวดขาวนั้นนะครับทองฟ้าเนี่ยก็แยกออกจากกันเหมือนการปะทะกันนะครับของลูฟี่ที่ปะทะกับไคโดและแน่นอนนะครับการปะทะกันที่ดูเดือดก่อนหน้านี้นะครับระหว่างลูฟี่กับไคโดนะครับจึงทําให้ส่งผลกระทบนะครับไปทั่วทั้งเกาะเลย เพราะตอนนี้นะครับเกาะโอนิงาชิมะนั้นนะครับก็สั่นสะเทือนไปหมดเลยเราจะเห็นนะครับก้อนหินต่างๆนั้นนะครับค่อยๆร่วงหล่นลงมานะครับจากตัวปราสาทของโอนิงาชิมะซึ่งในระหว่างที่มันกําลังชุลมุนอยู่นั่นเองนะครับดูเหมือนว่ายามาโตะจะได้รับอาการบาดเจ็บนะครับเลือดของเธอนั้นค่อยๆไหลนะครับออกจากหัวของตนเองเธอจึงรู้ได้ทันทีแหละครับว่าด้วยท่าอัศนี8ทิศก่อนหน้านี้นะครับถึงแม้ว่าเธอนั้นจะพยายามนะครับจะป้องกันการโจมตีนะครับด้วยท่านั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในหลักความเป็น แล้วเธอนั้นนะครับก็คงจะไม่สามารถนะครับตั้งรับการโจมตีของไคโดนะครับได้ทุกกระบวนท่าจึงทําให้เธอนั้นนะครับจึงได้รับบาดเจ็บนะครับจากการที่ถูกไคโดผู้เป็นพ่อนั้นโจมตีมาเตุการณ์ตัดไปที่ลูฟี่นะครับลูฟี่พยายามบอกให้ยามาโตะนั้นนะครับรีบไปช่วยเหลือโมโนสุเกะซะนะครับซึ่งในตอนนี้โมโม่นั้นนะครับอยู่บริเวณนะครับตัวขอบของเกาะนะครับซึ่งโมโม่พยายามนะครับที่จะบินขึ้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่รู้แหละครับว่ามันจะบินขึ้นได้ยังไงนะครับก็พยายามกระโดดเยิงเนะครับ แต่ไม่สามารถทําได้ยามาโตนั้นจึงกระโดดขึ้นไปนะครับบนตัวของโมโนสุเกะนะครับและพยายามนะครับจะแนะนําวิธีนะครับที่จะทําให้โมโมนั้นนะครับสามารถบินได้ซึ่งไคโดนั้นนะครับเม็นแบบนั้นจึงรีบพุ่งตามนะครับทั้งสองคนไปในทันทีซึ่งไคโดนะฮะดูเหมือนจะไม่พอใจนะครับจึงรีบตะโกนในทันทีเฮ้ยเจ้ายามาโตกับไอ้เจ้าเด็กเวรโมโนสุเกะพวกแกน่ะคิดจะหนีข้าไปไหนงั้นหรือซึ่งลูฟี่นะครับพยายามยับยั้งนะครับการตามไล่ล่าของไคโดนะครับที่ไล่ล่าโมโนสุเกะแล้วย การที่รัดคอนะครับไคโดเอาไว้เพื่อหยุดให้ไคโดนั้นนะครับไม่สามารถจะไล่ล่านะครับในตัวของยามาโตะและก็โมโนสุเกะได้ทันลูฟี่นะครับก็เลยเรียกนะครับยามาโตะในทันทีนี่ยามาโอะก็คือฟิลแบบเรียกผิดนะครับตามจะตล์ลูฟี่นั่นแหละครับซึ่งยามาโตะเธอเห็นแบบนั้นนะครับเธอนั้นรู้ใจนะครับลูฟี่ในทันทีว่าลูฟี่นั้นนะครับอยากจะ1 vs 1นะครับหรือว่าสู้ตัวต่อตัวนะครับกับทางด้านของไคโดซึ่งลูฟี่รู้สึกจะพอใจมากเลยนะครับที่ยามาโตะนั้นรู้ใจตนเอง ดันนะครับตกนะครับบริเวณขอบหน้าผานะครับเขานั้นนะครับถึงกรีดร้องออกมานะครับด้วยความหวาดกลัวด้วยโมโมนั้นนะครับกรีดร้องออกมาค้ากําลังจะตายแล้วค้าไม่น่าจะรอดแล้วแต่ว่ายามาโตะนั้นพยายามจะเตือนสตินี่โมโมน้นเนี่ยพยายามจับก้อนเมฆนั้นซะโมโม่ก็งงเลยคับว่าจับก้อนเมฆคืออะไรนะครับยามาโตะก็เลยอธิบายเลยครับว่ามังกรนั้นน่ะไม่สามารถบินได้โดยบอกให้โมโมนั้นนะครับสร้างก้อนเมฆมาซะานะครับเพราะว่ามังกรนั้นเนี่ยจะเกาะก้อนเมฆนะครับเพื่อทําการเคลื่อนไหวนะครับอยู่บนอากาศและ ท่านใดนั่นเองนะครับโมโมจึงรวบรวมความกล้านะครับในการพยายามจะจับก้อนเมฆแต่ปรากฏว่านะครับอยู่ดีๆนะครับก็มีก้อนเมฆเนี่ยออกมานะครับจากกงเล็บนะครับของทางด้านของโมโมจึงทำให้โมโมนั้นนะครับสามารถจับก้อนเมฆได้นะครับและเขานั้นนะครับสามารถเคลื่อนไหวตัวเองนะครับไปกับก้อนเมฆนะครับที่เขานั้นได้สร้างขึ้นมายามาโตะนะครับจึงอธิบายนะครับว่าสิ่งที่โมโมทํานั้นคืออะไรนี่แหละถูกต้องแล้วสิ่งที่เจ้าทําอยู่น่ะเจ้าจงเดินไปกับก้อนเมฆซะ เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่มังกรเขาทํากันโมโมนะครับก็เลยตะโกนที I believe I can fly ข้าเนี่ยเชื่อว่าข้ากําลังบินยามาโตะนะครับจึงอธิบายเพิ่มเติมนะครับให้โมโมได้เข้าใจสิ่งที่เจ้าเห็นน่ะมันคือก้อนเมฆโคมูระกุโมะหรือว่านะครับไปแปลเป็นไทยก็จะประมาณแบบว่าเมฆไฟนะครับหรือว่าเมฆเพลิงซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับตัวเกาะอุนิงาชิมะนั้นนะครับก็เริ่มจะแย่แล้วนะครับเพราะว่าก้อนหินนั้นนะครับค่อยๆร่วงหล่นลงมานะครับจากเกาะอุนิงาชิมะจึงทำให้ พยายามนะครับจะทําลายก้อนหินพวกนั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะก้อนหินนะครับค่อยๆหล่นลงมาเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยมันมาจากนะครับที่ไคโดในตอนนี้เริ่มที่จะอ่อนแรงลงนะครับจึงทาให้นะครับก้อนหินก็ค่อยๆร่วงลงมายามาโตะเห็นแบบนี้เธอรู้ได้ทันทีแหละครับว่าเกาะนั้นนะครับกำลังนะครับจะร่วงหล่นลงมาเพื่อลงสู่เบื้องล่างอย่างประเทศวาโนนะครับเล่นเอาโมโมในตอนนี้ถึงกับตกใจซึ่งยามาโตะก็ตกใจด้วยเช่นกันนะครับเพราะเธอก็ไม่คาดคิดเลยแหละครับว่าพลังของไคโดนั้นนะครับจะอ่อนแอลง ได้ขนาดนี้นะครับถึงขนาดที่ไม่สามารถจะแบกตัวเกาะอุนิงาชิมะได้ต่อไวอีกต่อไปแล้วซึ่งในตอนนี้นะครับโมโมนั้นนะครับก็ร่วงหล่นลงมานะครับและหัวของเขานั้นนะครับก็ไปโขกนะครับที่ตัวเกาะอนิงาชิมะนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเจ็บมากมายอะไรซึ่งโมโมนะครับเมื่อเห็นว่าเกาะอนิงาชิมะนั้นนะครับกำลังจะร่วงหล่นลงมานะครับทับนครหลวงบุกภาเนะครับเขารีบบอกในทันทีว่าเขานั้นนะครับไม่ยอมเป็นอังขาดจะทำไม่สิ่งนี้นะครับร่วงหล่นลงมานะครับทับนครหลวงบุกภาแต่ยามา ทางด้านของ Momo โมโมะใหทันทีนี่โมโมะมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะทําอะไรไม่ได้แล้วโดยยามาโตะก็อธิบายเพิ่มเติมเลยครับว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเรานั้นคงไม่ทันการเสรียแล้วละมันใกล้จะล่วงหล่นเกินไปแล้วฉันว่าไม่เกิน5นาทีก็น่าจะหล่นลงสู่นะคอหลวงบุกผาไม่น่าจะรอดละละโดยในตอนนี้ทั้งสองคนนะครับก็ได้แต่คุ้นคิดแหละครับว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงดีนะครับโดยยามาโตะก็บอกเลยแหละครับว่าเมฆเพลิงนั้นน่ะกำลังจะหายไปแล้วแต่มันก็มีวิธีอยู่นะมันเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถหย จะต้องผลักมันไปด้วยเมฆเพลิงที่มีพลังไปมากกว่านี้โมโมได้ยินแบบนั้นนะครับก็วยวายในท,นทันทีจะบ้าหรือไงฉันจะสร้างแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะฉันจะไปมีพลังไปมากกว่าใครดได้อย่างไรแต่ยามาโตะนั้นนะครับก็พยายามนะครับจะพูดปลุกปั่นกําลังใจนะครับในตัวของโมโม โมโมนายเนี่ยจะต้องทําให้ได้นะเพราะหากนายทำมาได้แล้วก็จะเกิดเรื่องร้ายๆเนี่ยกว่าที่พวกเราคิดไว้มากเลยล่ะเพราะว่าเกาะอุนิงาชิมะเนี่ยที่ไปเหนือนครหลวงบุพภาในตอนนี้มันก็จะเป็นไปตามแผนของไคโดยังไงล่ะจะต้องมีผู้คนประชาชนบริสุทธิ์เนี่ยต้องตายมากมายเลยกับการที่เกาะทั้งเกาะนั้นร่วงหล่นทับพวกเขาและเรื่องที่แย่ไปยิ่งกว่าหากไคโดนั้นแพ้ลงแน่นอนว่าเมฆเพลิงเนี่ยที่ห่อหุ้มตัวเกาะอุนิงาชิมะไว้มันก็ต้องหายไปทั้งหมดมันจะทําให้เกาะอุนิงาชิมะนั้นร่วงลงไปเร็วกว่าเดิมีอกและ อย่าลืมละกันว่ามันมีทั้งอาวุธและก็ระเบิดจํานวนมากมายเลยที่เกาะโอนิงาชิมะเกาะมันก็จะระเบิดไม่ว่าจะเป็นฝั่งของไคโดเอ้ยหรือว่าแม้กระทั่งฝั่งของพวกเรานั้นก็จะต้องบันลัยแน่นอนจากการระเบิดครั้งนี้โมโมะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับจึงพูดในทันทีถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะต้องรีบไปเตือนลูฟี่ก่อนเลยดีกว่าแต่ยามาโตะไม่เห็นด้วยนะครับจึงเอากระบองนั้นนะครับฟาดไปที่ตัวของโมโมะในทันทีเจ้งงาง่างโมโมะเอ้ยนายรู้หรือเปล่าว่าลูฟี่นั้นเนะี่ยเขาแบกทุกส ต่อสู้ตัวต่อตัวกับไคโดซึ่งในระหว่างนะครับที่ทางด้านของยามาโตะนั้นนะครับกำลังพูดบนนะครับในตัวของโมโมะอยู่นะครับเราก็จะได้เห็นนะครับลูฟี่กับไคโดทั้ง2คนนั้นนะครับจะเริ่มการโจมตีครั้งใหม่นะครับแน่นอนนะครับจะใช้การโจมตีนะครับฮาคิราชันผู้พิชิตนะครับในการโจมตีเข้าใส่กันอีกแล้ว และยามาโตะนะครับจึงรีบพูดเตือนสตินะครับในตัวของโมโมได้ทันทีนายคิดว่าคนอย่างนายเนี่ยจะสามารถเนี่ยชนะไครโนได้โดยที่ไม่มีลูฟี่เลยหรืองไงเพราะอย่างนั้นนายต้องแก้ปัญหาตรงนี้นายจะต้องไม่ไปสร้างเรื่องให้เขาเนี่ยกังวลอะไรเพิ่มเติมอีกนายจะต้องหยุดมันเอาไว้ด้วยตนเองเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับณนะลานการแสดงนะครับของตัวปราสาทโอนิงาชิมะนะครับซึ่งเราจะได้เห็นนะครับคิงในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะอารวาสหนักเลยนะครับโดยเขานั้นนะครับโจมตีนะครับผู้คนไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับซามูไรนะครับ ลูกน้องของไคโดซึ่งการโจมตีของเขานั้นนะครับจะใช้ดาบในการโจมตีนะครับแต่เหมือนจะฟิลแบบว่าเป็นดาบลมนะครับในการโจมตีเข้าใส่นะครับซึ่งโซโลนั้นก็ถูกนะครับการโจมตีของทางด้านของคิงด้วยซึ่งโซโลพยายามตั้งรับนะครับการโจมตีนั้นนะครับแต่ว่าการโจมตีของคิงนั้นมันก็รุนแรงเสลือเกินเล่นเอาตัวของโซโลในตอนนี้นะครับก็คือกระเด็นออกมานะครับด้วยแรงนะครับการโจมตีที่สุดแสงจะรุนแรงและก็ในตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่านะครับคิงนั้นนะครับจะกลายร่างเป็นร่างไฮบริดของตนเองซึ่งใน แน่นอนนะครับว่าร่างของเขาเนี่ยก็ยังเป็นมนุษย์อยู่นะครับแต่ว่าแขนของเขาทั้งสองข้างนั้นจะเป็นปีกนะครับของเทราโาดอโนนะครับส่วนที่หัวของเขานั้นนะครับก็จะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่คล้ายนะครับกับรดโนเสาด้วยตัดไปที่โซโลนะครับการโจมตีของคิงนั้นนะครับค่อนข้างจะทรงพลังเลยนะครับเล่นเอาโซโลนั้นนะครับก็กระเด็นไปไกลนะครับอีกหน้าสถานที่หนึ่งนะครับณาลานแสดงซึ่งในตอนนั้นนะครับแฟรงกี้เนี่ยก็อยู่ตรงนั้นนะครับจึงทําการช่วยนะครับในการหยุดโซโลเอาไว้ไม่ให้โซโลนั้นนะครับกระเด มาากกว่นี้โซโลนะครับถึงกับบ่นเลยแหละครับว่าคิงนั้นแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะครับแล้วก็แฟรงกี้ก็เลยบอกเลยแหละครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาจะช่วยโซโลเองแต่โซโลนะครับทำการปฏิเสธไปซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับคิงกับควีนนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ดันนะครับทะเลาะกันอีกนะครับโดยควีนก็บ่นแหละครับบอกว่าคิงนั้นเนี่ยโจมตีโม้ซั่วมากเลยเกือบจะตัดแขนเขาไปแล้วนะครับแต่คิงนะครับกลับพูดจานะครับไม่ดีกลับมานะครับไปบอกว่าเขาเนี่ยเสียดายเหลือเกินนะครับทำไมเนี่ยมันไม่ตัดคอไปเลยล่ะก็ฟิลแบบไม่ค่อยถูกกกััันนนนสสเท่่าไหหรระบคี้ ซึ่งก็ได้มีการเฉลยเลยครับว่าทําไมกันนะครับคิงถึงบ้าคลั่งได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าคิงนั้นนะครับโมโหสุดๆเลยเพราะว่านะครับโซโลนั้นนะครับดันไปฟันในตัวของคิงนะครับจนทําให้หน้ากาของคิงนั้นก็คือขาดไปบางส่วนซึ่งคิงนั้นโกรธมากๆเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับไม่เคยมีใครเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของคิงมาก่อนตัดไปที่โซโลนะครับโซโลนั้นนะครับพยายามบอกให้แฟรงกี้นะครับออกไปจากที่นี่ซะนะครับเพราะว่าเขานั้นจะต่อสู้นะครับซึ่งแฟรงกี้นะครับก็ยอมไปโดยดีเหตุการณ์ถูกตัดไปที่คิงค การต่อสู้นะครับโดยเขานั้นนะครับบินไปด้วยความเร็วสูงนะครับและโจมตีนะครับด้วยท่าใหม่ของเขานะครับเพื่อโจมตีเข้าใส่ในตัวของโซโลในทันทีนะครับโดาจะชื่อท่าว่าทันคิวดอหรือร้าทให้แปลงง่ายๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ธนูในการโจมตีนะครับโดยจะเป็นชื่อนะครับว่าธนูแห่งจักรพรรดิสีแดงโดยโซโลนั้นก็ตอบโต้การโจมตีกลับนะครับด้วยวิชา3ามดาบของเขาอุนโทราการิวิชา3มดาบล่าพยักซึ่งการตั้งรับครั้งนี้ของโซโลนะครับสามารถหยุดนะครับการโจมตีของคิงเอาไว ได้นะครับและสามารถโจมตีนะครับเข้าที่หัวคิงได้อีกด้วยแต่ถึงอย่างไงก็ตามทีนะครับการโจมตีของคิงนั้นนะครับก็รุนแรงแบบสุดๆเลยนะครับเล่นเอาโซโลของเราในตอนนี้นะครับก็กระเด็นอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้นะครับเขานั้นนะครับก็คือกระเด็นทะลุนะครับกำแพงไปเยอะเลยนะครับจนลอยออกจากนอกตัวปราสาทเกาะนิงาชิมะนะครับและโซโลในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่ากระอักเลือดเลยแหละครับกับการถูกทางด้านของคิงนั้นโจมตีเข้ามาอย่างรุนแรงซึ่งคิงนั้นก็ยังกระหน่ำเสมอเซลต่อนะครับโดยการโจมตีเข้าใส่โซโลอีกครรั้งงงนึึซ่กา ตีีครั้้งนทําให้โซโลนั้นนะครับลอยกระเด็นนะครับออกจากตัวนอกเกาะในงาชิมะไปจึงทําให้นะครับโซโลนั้นเกือบตายแล้วนะครับเพราะว่าจะหล่นจากตัวเกาะในงาชิมะนะครับหล่นไปตรงพื้นยังไงก็ไม่รอดแต่โซโลนั้นนะครับเขานั้นนะครับยังสามารถนะครับในการพลิกตัวเองกลับมานะครับเพื่อกลับมาอยู่บนเกาะได้อีกครั้งหนึ่งโดยใช้ท่าใหม่ของตนเองนะครับเพื่อพุ่งตัวเองกลับเข้ามาบนเกาะนะครับอย่างวิชา2ดาบนะครับกวาดล้างโซโลนะครับถึงกับเหนื่อยหอบเลยแหละครับกับการตั้งรับการโจมตีครั้งนี้นะครับและเขานั้นก็บอกเลยแหละครับว อันนี้เนี่ยมันโคตรอันตรายเลยนี่วาแต่ยังไงก็แล้วแต่คนอย่างฉันน่ะถ้าจะตายขอให้ฉันตายด้วยดาบเธอฉันน่ะจะไม่มีวันยกโทษให้แกเป็นอันขาดคิงนั้นนะครับก็โกรธด,ด้วยเช่นกันนะครับฟีลแบบโกรธก่อนหน้านี้ไงที่แบบว่าหน้ากากนะครับก็คือขาดไปนะครับก็เลยเปิดเผยใบหน้าบางส่วนเขานั้นนะครับก็เลยบอกด้วยแหละครับว่าเขานั้นนะครับจะมายกโทษให้ด้วยเช่นกันซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มีการบอกแหละครับว่าพวกเรานั้นนะครับจะได้เห็นนะครับหน้าของคิงแบบชัดเจนแหละครับว่าเป็นอย่างไรนะครับซ เลยแหละครับว่าการที่โซโลนั้นนะครับโจมตีเข้าไปนะครับที่ใบหน้าของคิงจึงทําให้สามารถพังหน้ากากบางส่วนของคิงได้นะครับและแน่นอนนะครับบริเวณบนนะครับหรือว่าเหนือตาซ้ายของเขาไปนะครับเราจะเห็นว่านะครับผมของคิงนั้นนะครับจะเป็นสีอ่อนๆนะครับที่ถูกหวีไปด้านหลังและแน่นอนนะครับสีผิวของเขานั้นนะครับก็จะไม่ได้ขาวจวนนะครับฟิลแบบผิวคล้ำๆหน่อยและดูเหมือนว่านะครับจะมีรอยสักบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เหนือตาของตนเองนะครับแต่ไม่รู้นะว่าเป็นรอยสักอะไรและก็เป็น การจบไปนะครับสลับมงังงะวันพีชในตอนที่1027 เป็นยังไงบ้างครับสรับมาง่าวันพีชในตอนนี้นะครับเด็ดนะครับตามที่สมการรอคอยเรียบเปล่านะครับเรียกได้ว่ามันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่นะครับของโมโม่เนี่ยที่พยายามจะกอบกู้ประเทศวาโน่ก็คือทําให้เกาะนงาชิมานนั้นไม่หล่นลงไปนะครับหรือว่าคู่การต่อสู้กันระหว่างโซโลกับคิงก็ต้องรอในการรับชมนะครับซึ่งตัวเต็มจะมาคิดว่าวัน2วันแน่นอนนะครับลเอียดปีกย่อยเลยต่างๆเนี่ยจะมากกว่านี้ก็รอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กดซับสไคร้และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่อองงคุณนนะรไม่่่วาาจเป็ชท YouTube หืใ ุ๊กแฟนเพจของผมสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ